แล้ววิธีการเข้าเซิร์ฟอินโดนะพอพอเข้าเซิร์ฟไทยแล้ว อ่ะ เปลี่ยน อินโด
Come on, my nigga, we don't go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change, R P G, we gonna win. Spending this cash, we're on to the back, we could do the shit all again. Come on, my nigga, we don't go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change, R P G, we gonna win. Spending this cash, we're on to the back, we could do the shit all again.
สวัสดีครับผม mark tv w ครับ
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเข้าเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับ ไปทุกคนไปดูกันเลยว่าสอนยังไง มา อย่างแรกครับทุกคนให้กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ อย่างที่สองคือทุกคนให้กดตรงภาษาครับ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ปรับมาเป็นอินโดนีเซีย ทุกคนก็หลังจากนั้นทุกคนก็ยุบเกม ดูยุบเกมก็ไปเลย หลังจากนั้นพอเรามาอยู่หน้าเกมแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน กดเข้าไปที่ล็อกอิน และกดเข้าไปตรงนี้ กดตรง Google ทุกคนมี Google ไหนที่ยังไม่เคยเข้า Free Fire เซิร์ฟไทยบ้างทุกคน ทุกคนกดไปที่ Google นั้น เช่น Google นี้ผมเข้าเซิร์ฟไปแล้ว เซิร์ฟอินโดนีเซียไปแล้ว แต่ผมจะไม่ขอไปยกตัวอย่าง เพราะว่าจะได้เหมือนกับคนที่ทำใหม่ อ่ะ ทุกคนอย่างแรกคือนี่คือ อันนี้คืออันที่ผมเพิ่งสร้างใหม่ หลังจากนั้นพอเรากดเข้าไปแล้ว มันจะยังไม่มีชื่อครับ ให้ไปตั้งชื่อแล้วครับทุกคน อ่า เข้าอีกนี่นี่ก็นี่คือเซิร์ฟอินโดนีเซียครับ อย่างแรกคือเราเลือกเซิร์ฟอินโดนีเซีย นี่ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เขียนอย่างนี้ มันจะขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เสร็จแค่นี้ครับทุกคน ที่เหลือก็คือ ถ้าเราจะย้ายไปเล่นเซิร์ฟไทยทำไง และพอทุกคนเข้าอยู่หน้าเปลี่ยนชื่อ ทุกคนก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ของคุณ ปึ๊บปึ๊บไปอย่างนี้ อ่า อ่า นี่คือของอินโดนะครับ อินโดนีเซีย ก็เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปต่อไปครับ หลังจากนั้น ถ้าทุกคนฟังอ่านภาษาอินโดนีเซียไม่รู้เรื่อง ทุกคนก็ภาษาไทยเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดออกเหมือนเดิม และถ้าเรากดเข้าเซิร์ฟอินโดเหมือนเดิม ถ้ายังอยู่หน้านี้ทุกคนสามารถเข้าได้ ทุกคนสามารถเข้าได้ มันก็จะเป็นภาษาไทยให้เราเล่นได้สะดวกสบายรู้เรื่องขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคน วิธีการออกเซิร์ฟอินโด ง่ายมาก และแถมวิธีเข้ากับวิธีออกก็ง่าย มา นี่ กดที่ Facebook ที่คุณสมัครไว้หรือว่า Garena มา คุณกดเข้าไปปุ๊บ เข้าได้เลย นี่เข้าได้เลย ไม่ยุ่งยาก เป็นไง แล้ววิธีการเข้าเซิร์ฟอินโดนะพอพอเข้าเซิร์ฟไทยแล้ว อ่ะ เปลี่ยน อินโด แค่นั้นจบ จบแล้ว แล้วก็เข้าได้เหมือนเดิม
Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change, R P G, we gonna win. Spending this cash, we're on to the back, we could do the shit all again.
Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change, R P G, we gonna win. Spending this cash, around to the back, we can do the shit all again. They all in the front, they show me love. Them bitches, they bought they friends. Got racks in my pants and ten in my hands, look how long I wait for this. Amiri jeans with Dolce Gabbana, Fendi.